เขาย่ำปูหนีบเอิ้นปูหยัง
ฮะ
เอากระปูหนีบตัวเนาะ
กับผู้หนีบแล้วเนาะ
บ่คันเอิ้นบ้านเฮาบ่เอิ้นหนีบเด้มันกัดบ่แม่นบ่
ปูกัดเนี่ย
เนี่ย
ไม่บ่
กัดมันต้องสี่ที่ไม่ต้องกัดได้คันอันเดียวมันกัดได้บ่ได้
เออ เอาวันนี้เพียงคือว่าปูหนีบ
เอาปูหนีบมันก็จังสองอันที
ทั้งว่าเหรอ
อีหลี
เอ้าคุณโดนอะไรมาต่อยไปนานหรือยังเพิ่งต่อยเอาก็วางซะอีกวะนี่
เออมัน
พึ่งต่อย
เขารู้อะไรยังต่อยกันเนี่ย
พึ่งต่อย ที่แต่ก็
พึ่งต่อย
พึ่งต่อย
หมอจะวิจัยจังไหนมาเลย
เออ อะไรต่อยต่อต่อย
ต่อยนานหรือยัง
ต่อยนะพึ่งต่อย
เพิ่งต่อย
นี่สมมติว่าสิลงอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะมั้ง
เอา มันยุ่งกัด
กัด
แต่ว่ามันใส่นี่ทิ่ม
แม่นครับยกมัน
มันใส่ทางปากทิ่ม
แม่น
บานพึ่งคือว่าพึ่งกัดเอ้า
เอาแม่นนี่ผมก็สงสัยว่า
มันก็ใส่ทางดากทิ่มเหมือนกันบัดนี้เนี่ย
แต่ว่าพึ่งต่อยคือเอาพึ่งต่อยคือเอา
เห็นว่า คือว่าพึ่งกัดเอ้า
แตนก็แตนต่อย ต่อต่อยคือเอา
เออ
เห็นว่าหัน
อันเท่ากับว่ายังวะ โดนยังมา
มันไม่เงาแม่เมากัดแม่เงาต่อย ก็บ่แม่น เพราะมัน คันว่ากัดเนี่ยมันก็ต้องมี ครู คันต่อยนี่ก็สิมีไล่เป็นไล่จังซี่นะ
มันเป็นภาษา
คือเขาเจ้าแยกออกไป
อีสานเลย
แม่น
ต่อย
แต่กับกัดดิ
แมงต่อยก็กัด เห็นป่ะ
กัดก็มีแขวกัน
มันคนละอย่างกัน
เอาเนี่ย ไอ้นั่นกัดข่อยนี่คือบ่ว่าเราต่อยข่อยซั่น เห็นบ่ซั่น แต่ว่าแท่งมีอันเดียวมันบ่ได้
กัดกัดเขาว่า
เอาอีก
เดิน
นี่เนี่ย
เอา
เอาสิได้ลุง อีกคำหนึ่งว่าที่นี่
ครับ
ต่อยเขาว่าชื่อเนี่ย
สมมติ ว่ามีคนตายปุ๊บคนไทยก็ว่าเสีย บ้านเฮาเสียเป็นไงบ้านี่
คือปัญหาสอบ
เสียหาว่าหอด
เป็นไงบ้านี่
เสียหาว่า
เดี๋ยวโคราชเขาว่าหายเด้
เสีย
หายเลย
หายจากโลกนี้วะ
หายกับเสียนี่คือ
บ่ หายคือหายบ่หาบ่เห็น
หายจากโลกนี้เจ้าเนี่ย
หายหาบ่เห็น
ครับ
แต่ว่าบ้านเนี้ยเสียว่ะเสียว่ะ
เสียนี่คือตาย
ถ้าว่าหัวเบิดตายนี่ อยู่บ้านแท้ๆ
เอาของคือกันของเสียก็หาย
เขาเสียของหาย
เสียนี่คือหาว่าเห็น
หาบ่เห็น
คือหาย อันนี้ตาย
ตายก็เสีย
ตายก็เสีย เรื่องกัน
ถ้าเอินตายแล้วถ้าเอินเสีย
ไม่ใช่
มาที่นี่เสียมันเสียอย่างนี้เสียโค้งว่านี่
เอ้า ภาษาคนไทยเขาเรียกไงตายคือตายเลยหายคือหาย
บ้านเฮาทับศัพท์หรือบ้านเขาทับศัพท์
บ้านเฮาทับศัพท์
ฮะ
บ้านเฮาทับศัพท์
บ้านเฮาทับศัพท์เขา
ทับศัพท์เขาอันเดียวโดเดเลย
บางนั้น
ตายคือตายเสียหายคือหายเสียคือเสีย
บางนั้นภาษากลางกันยังไง
เสียมันคือว่าสอบไม่ได้
ฮะ
นะ
บางนั้นภาษากลางกันยังไง
สับปะรด เอาบอกสับปะรดก็
บ่
เออ เอา สำหรับตัวเนาะ ไปงัดนะ
เอาบักมี่บ้านเฮาเอิ้นหยังที่นี่
เออตรงนี้
บ่ เอาเราก็จะขนุนเนี่ยน่ะ
เออ
ขนุน
ตัวใหญ่เร็วดิมุนว่าได้
ขนุนเนี่ยแหละ
แต่รู้แล้วว่าผู้ใดกินอะไรมาน่ะ
โอ้ยกินจะน้ำ
ที่ว่าเขาหมูเสาเลยน่ะ
กินข้าวเหนียว
โอ้นั่งไปแล้วมาทอดเชียงขึ้นเลย
ครับดึกแล้ว นอนแล้วฮะ
เอาเดี๋ยวอันนี้เก็บ ยังไงนี่
ส่งไปเนี่ยไปอย่างนี้ว่า
เนี่ยบ้านอยู่ไหนบ้านของอยู่นี่